สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ก็จะเป็นใน map ของ No Stop Obby นะครับ map นี้เป็น map Obby นะครับ ซึ่งถามว่ามีความพิเศษจาก Obby อย่างอื่นยังไง Obby นี้นะครับ คือคุณเนี่ยไม่สามารถจะยืนเฉยๆกลางคันระหว่างด่านได้นะครับ อ่า ปกติแล้วเนี่ย Obby ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชำนาญเนี่ย คุณก็แค่ อ่ากระโดดไปช้าๆใช่ไหมครับทีละ step ทีละ step แต่ obby นี้เนี่ยมันก็ต้องว่าต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมครับ เพราะว่า no stop obby เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปหยุดกลางคันคุณจะตายนะครับ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยต้องเร่งอ่าจะยืนช้าๆไม่ได้เนาะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแสดงเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเราเนี่ยต้องรีบไปจริงๆอ่าโอเคทุกคน ต่อไปจะลองยืนนิ่งตรงนี้ดูนะดูซิว่ามันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเรียบร้อย ถ้า Tapthai เนี่ยยืนเฉยๆ Tapthai เนี่ยก็จะตายทันทีเลยเนาะอ่าเพราะฉะนั้นครับ obby เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเนาะแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยแค่อย่ายืนแช่ก็พออ่าโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ด่านที่สองแล้วกำลังจะไปด่านที่สามนะครับอ่าซึ่ง obby ในแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีแบบเออลูกเล่นไม่เหมือนกันเนาะแต่ที่แน่เนี่ยทุกด่านเหมือนกันก็คือคุณเนี่ยจะหยุดไม่ได้อ้าวก็ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยตกลงไปคุณก็ตายทั่วๆไปเออไปเรื่อยๆครับอ่าก็จะมี checkpoint อยู่นะครับอ่าเขาบอกว่ามีผู้เล่นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ไม่ผ่านด่าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะซึ่งด่าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยอีกไกลแต่ว่าคงจะไปไม่ถึงเนาะเออคลิปก็ให้เวลา Tapthai มาน้อยโอเคครับมาอย่าหยุดเนาะพื้นที่ที่เป็นสีแดงอย่าหยุดไปตรงนี้มันเรืองแสงเลยโดนแล้วตายหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวพื้นที่ที่เรืองแสงเนี่ยห้ามโดนนะครับอ่าโอเคด่านที่แปดละด้านล่างเนี่ยก็จะมีการโชว์นะครับว่าเพื่อนๆของเราแต่ละคนเนี่ยเขาไปด่านถึงไหนแล้วบางคนเนี่ยไปด่านโซนสีฟ้าละเออซึ่งตรงที่จะไปอยู่เนี่ยเป็นเหมือนกับสีแดงอะเนาะเออโอเคทุกคนครับด่านที่เก้าเนาะเราเนี่ยกำลังจะไปด่านที่สิบกันละซึ่งด่านเนี่ยก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนที่ผมสังเกตมาแต่บางด่านเนี่ยก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะแค่ด่านเนี่ยเออด่านเก้ามันจะยากกว่าอีกนะด่านสิบแม่งไม่เท่าไหร่เลยไอ้นี่ก็แค่หลบทั่วๆไปก็จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย Tapthai อาจจะลงคลิปไม่ได้ทุกวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ Tapthai ติดเรียน Tapthai ต้องเรียนถึงหกโมงอ่ะในวันจันทร์กับวันอังคารคือปกติเด็กไทยจะเลิกประมาณสี่โมงใช่ไหมครับอ่าแต่ว่า Tapthai เนี่ยมีการเรียนเสริมของโครงการพิเศษเนาะก็ก็เลยแบบเออเลิกหกโมงอ่ะเลิกหกโมงเออก็นั่นแหละเวลาทำการบ้านก็ไม่ค่อยจะมีไหนจะการบ้านไหนจะแบบเออ Tapthai เป็นคนที่อยู่บ้านอยู่ไกลจากโรงเรียนนะครับก็เออ ก็ห่างกันมา สิบยี่สิบ โลได้ครับ อ่า เวลาที่เราเนี่ยนั่งรถกลับมาบ้านใช่ไหมครับ ผมนั่งรถสองแถวไปนะ ผมไม่ได้แบบมีพ่อกับแม่มารับประมาณนี้นั่งรถรับส่ง เอ้ย ไม่ใช่รถรับส่ง รถ รถโดยสารนะ เออ ก็ มันก็จะใช้เวลานานกว่ารถส่วนตัวถูกไหมครับ เออ จริงๆก็กะว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์โรงเรียนเองแหละครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าแบบประสบอุบัติเหตุด้วย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยยังไม่สิบห้าทีเนาะ ก็คิดว่าจะแบบ เออ ค่อยสิบห้าแล้วกันค่อยขี่ จริงๆก็อยากขี่อะครับ เออ ก็นอกจากวันจันทร์กับวันอังคารที่เรียนถึงหกโมงแล้ว ก็ยังมีวันเสาร์อีกเนาะทุกคน เออ วันเสาร์ก็จะเรียน เอ่อ คณิตกับวิทย์ ซึ่งวิทย์เนี่ยเป็นฟิสิกส์ ซึ่งครูเนี่ยสอนง่วงมาก คณิตแต่สอนโอเค แต่ฟิสิกส์คือแบบโอ๊ย ฟิสิกส์มันสนุกเว้ย แต่คือแบบทำไมคุณครูที่สอนเนี่ยทำไมถึงแบบ เออ ง่วงได้ขนาดนี้ ก็วันเสาร์เนี่ยไปเรียนแค่ครึ่งวันทุกคน เออ กลับมาบ้านเนี่ยก็บ่ายโมงแล้ว เออ ไหนจะการบ้านไหนจะอะไรอีกก็กว่าจะได้ทำคลิปประมาณเนี้ย เพราะงั้นเนี่ยคือถ้าไปถึงได้บอกไงว่าเออช่วงเนี้ยอาจจะแบบลงคลิปไม่ได้ทุกวันนะประมาณเนี้ยอาจจะลงคลิปแค่เสาร์กับอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ย ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ทำคลิปดองล่วงหน้าประมาณสิบวันนะเออ อุ้ยตก ปกติแล้วเป็นคนที่ทำคลิปดองล่วงหน้าประมาณสิบวัน เออ เพราะงั้นเนี่ยคือเวลาไปพูดอะไรเนี่ยมันจะดีเลย์มาสิบวันเว้ย จริงๆแล้วไปเข้าใจผิดเว้ย obby เนี่ยไม่ใช่ obby แข่งต่อ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ obby ที่แบบว่าต้องเล่นต่อเวลาเป็น obby ที่แบบว่าคือคุณห้ามยืนแช่เออ ไม่เกี่ยวนะว่าถ้าเกิดว่าแบบคุณจะแบบเดินวนสามร้อยสิบองศาแล้วคือแบบค่อยเดินอีกก้าวหนึ่งอ่ะเออแต่ที่ตายคือเดินคือยืนแช่ๆเฉยๆเว้ยเออ ซึ่งขอไม่ทำให้ดูแล้วกันนะ ถ้าไปใกล้ถึงด่านที่สี่สิบละ อุ้ยตรงนี้ ง่ายชิวๆอ่ะทุกคน โอเคตรงนี้ โอ้ยวิ่งเร็วทำไมต้องไปวิ่งเร็วเนี่ย อย่างที่พี่บอกค่ะ obby เนี่ยก็จะมีความแบบหลากหลายกันไปเนาะ obby เนี่ยเป็น obby แรกเลยที่เป็น speedrun อ่ะเออเวียนนี่มันจะผลักเข้าไปเหรอ ฮ่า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  ไม่โดนหรอกนะ ตรงนี้พื้นมันแปลกๆอะทุกคน รีบเดินดีกว่า เออเออพื้นมันอุ้ยเมื่อกี้มีการลื่นด้วย ด่านที่สี่สิบสี่นะ ตะไคร่เนี่ยใกล้จะไปโซนด่านสีโอ้ย อู้ทุกคนมันมีการเลื่อนด้วยต่อไปใกล้ถึงด่านโซนสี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 อ่าสีเหลืองละ เออตรงนี้เออ มีการแบบว่า ยุบลงไปด้วยเนาะพื้นที่เราเหยียบเนี่ยเพราะงั้นคืออย่ารีรออย่ารีไรไม่งั้นขิด อ่ะจะถึงด่านที่ห้าสิบละ โอ้ ตรงนี้ โอ้โห obby เริ่มแบบ มีความอลังการมากขึ้น อันที่ห้าสิบสองไม่มีอะไรมาก กระโดดไปเนาะ โอ้ยด่านนี้พระเจ้าช่วยทำยังไงดีล่ะเนี่ยแม่ อือหือดู ต่อไปคือต้อง spam jump เนาะ โอ้ย ทำไมถึงออกแบบด่านให้มันได้ลำบากขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ห้าสิบหกแล้วเนาะ จะห้าสิบเจ็ดละ จะถึงโซนสีส้มแล้ว step ที่สาม เอาไม่ใช่โซนที่สาม อ่า โซน complete อู้อู้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ ทำไมต้องจัดชุดใหญ่ขนาดนี้ด้วย นี่คือแบบเลื่อนโซนต่อไปแม่งจัดชุดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย อู้โดด เออ ไม่ได้แอมนะ โอ้โห ตรงนี้เลเซอร์ รีบเดินไป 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 อุ้ย มันจะเฉี่ยวขาไป เอ้ย เลเซอร์ มอง มองยาก มองยาก เออ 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 รีบเดินไป ไอ้หนุ่ม เออ ไป ตรงนี้เด้งดึง เด้งดึง อ้าว ลืมไปว่าห้ามยืนแช่ <laughs> แต่คือมันแช่ได้แค่แป๊บเดียวจริงๆนะทุกคน คือแบบว่าไม่ถึง สามสี่ วิก็ตายแล้วอะ เออ เพราะงั้นคือรีบๆนะ หัวนี้ อ้าย อ่า ได้อยู่ อ่า โอเค อันสุดท้าย ไป โอเค ทุกคนที่ไปสังเกตแล้วนะ คือเราไม่สามารถที่จะยืนได้ประมาณ สาม วิ ไม่ถึง สาม วิด้วยซ้ำอ่ะ เออ เมื่อกี้ถ้าไปลองแล้ว สอง วิก็ตาย เออ เอือ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เออ ไม่ได้แอม เลเซอร์อีกละ เลเซอร์อย่างเยอะเลยทุกคน <laughs> นี่ด่านเจ็ดสิบห้า ทำไมมันถึงได้ เอ้า ลืมไปว่าห้ามอยู่นิ่ง เมื่อกี้กะจะแบบรอตั้งหลักหน่อย รีบไปครับ โอเคไป ฮึบ เออ นี่คือ เจ็ดสิบห้า ทำไมด่านมันถึงได้แบบ ปวดหัวขนาดนี้ นี่ยังไม่ถึงด่านร้อยเลย แต่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ เออ โอ้โห ทุกคนอะไรเนี่ย เลเซอร์ อือหือ แล้วดูทางมัน ต้อง ต้องค่อยๆไปค่ะทุกคน รีบเดิน รีบเดิน โอ้โห ไป ไป ปาม เฮ้ย เสียว ปึ๊บ โอเค ผู้หญิงคนนี้ยืนนิ่งๆทำไมเนี่ยแม่งแต่ยืนนิ่งๆตรงจุด checkpoint อ่ะไม่เป็นไรนะ เออแต่อย่าไปยืนตรงระหว่างด่านแล้วกันไม่งั้นตาย เรื่องนี้ง่ายมาก ด่านแปดสิบแปดจริงปะเนี่ยไอ้นี้ด่านแปดสิบเก้านะอ่า ใกล้ถึงด่านหนึ่งร้อยละ เราก็ไปไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สีเหลืองทุกคนสีเหลืองสีเหลืองเหรอ ใกล้ถึงด่านที่หนึ่งร้อยแล้วทุกคนอ่า โหด่านนี้ <laughs> ถลายตายเลยเอาไหมเอาไหมมาจ้าทุกคนมามามาเออจะผ่านแล้วเนี่ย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 เออ โอ้ย หนาวเมื่อกี้แม่เหยทำไมก็ตายหลายรอบอยู่นะ ประมาณสามรอบได้ เฮ้ยมันจะผ่านก็ไปว่ะแต่ขอโทษนะโนสนโนแคร์กระโดดไปเลยแล้วกัน อันนี้กระโดดโอ้ยลืมไปว่ามันอยู่ด้านบน นี่นี่ต้องมาฝั่งนี้ เกมแม่งแบบ โอ้ตรงนี้เล็กกระติดเดียว เอออ่าต่อไปตรงนี้ใช่ไหม โอเค checkpoint จ้า checkpoint อ่ะต่อไปจะเล่นถึงด่านที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะ โอ้โหวันนี้อุ้ยเอ้าลืมไปว่ามันมันล่องหน เออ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  อู้ตรงนี้ speed โอเคทุกคนมารีบโดดปามรีบโดด รีบโดดรีบโดดรีบเอา เอาใหม่เอาใหม่รีบโดด รีบโดด รีบโดดเออสวย อ่ะใกล้ถึงด่านนี้โอ้ยอือหือกูนิ่งสักวิหนึ่งก็ไม่ได้เนาะเอา โอ้ยนี่กูตายกี่รอบแล้วถามจริง มีสมาธิหน่อยถ้าพายมีสมาธิหน่อยเฮ้ยลืมไป อุ้ยทุกคน เมื่อกี้ก็ห้ามอยู่เฉยๆนะถามจริง โอ้มันยากจังวะด่านเนี้ย อ่า เอื้อเอ้ามันมันต้องโดดยังไงอ่ะมันติดเวอร์ อ๋อโอเคได้แล้วได้แล้ว เออรู้สึกว่าตรงนี้มันยืนนิ่งๆได้นะ โอเคมาทุกคนรอจังหวะปึ๊บโอเค อึ๊บอึ๊บเออ มารอบนี้ใช้พลาดแน่สุดท้ายละ นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่าผ่านแล้วนะ โอเคทุกคนมาอันนี้อะไรล่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด่านหนึ่งร้อยอะไรเนี่ยให้เรากระโดดข้ามไปเหรอ โอเคไหม เขาไว้เราไปกระโดดข้ามแต่เราไปขอ ขออย่างนี้แล้วกัน เออ โอเค ทุกคนก็สำหรับวันนี้ Tapthai ก็ได้พาทุกคนเนี่ยมาเล่นแล้วเนาะ แบบนี้เนี่ยมีชื่อว่า No Stop Obby ก็เป็นแบบที่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเล่น เดี๋ยว Tapthai เนี่ยก็จะแปะชื่อแมปแล้วก็ลิงก์แมปไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะทุกคนก็ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเล่นได้เลย อ่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชื่นชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ภัยด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอภัยเนาะ โอเค ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ Tapthai ก็ มีแค่นี้แหละ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย